นี่ขึ้นเทิงพุ่นล่ะ แต่ว่าคนนี่ขึ้นเทิงแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก้มลงมาคุยกับข่อยข่อยก็เลยตกใจ
โอ้
มันสูงหลายเขาก็
เห็นคนนี้เงื้อโยกข้อลงมาคุยน้ำปูอยู่ทั้งกกไม้นะ
ว่า เออเออแล้วคนยืนอยู่หันแต่ว่าสูงพุ่นวันนี้ย่ามสิคุยกับข่อยก็ก้มลงมา สามสองนี่เต็มเต็มเลยบอกเลย
ไหนไหนไหนอุ้ย อุ้ย
นี่โซ่
ตกใจงูครับผม
โอ้จ้าโอ้พ่อสองตัวเห็นพ่อจังสิมีโชค
อืม มามาถึงนี่เห็นงูเลยนะครับ
แม่นไม่โซ่
เอาต้นพ่อมาคือตาคนแบบนี้
โอ้ถ้า
ไม่ตื่นเลย
ถ้าปู่เห็นงูอย่างนี้ส่วนมากจะถูกถูกเลขเหรอครับปู่
แม่นที่เด้เขาเขาเป็นเขาเป็นเป็นโยมกันในเมียนน่ะผู้สาวแลนน้ำ
โอ้
เนี่ย
ดูนู่นอู้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
นั่นละ
ถูกมาถูกมา
อืม
โซกเดียว
เดี๋ยวปู เอาปูขออัน
เว้ยไปเขาโรงเรียนเขาก็เห็นรถนี่
อืม
มีโรงเรียนอยู่ในวัดนี่อยู่หมู่เมี่ยม เอออยู่หมู่กัน
เป็นหยังปูคือเลือกมาอันขอเพิ่นอยู่นี่ค่ะขอโชคดี
เพิ่นเคยให้
อืม
เขาดำเพิ่นก็ให้ นี่ที่เห็นเขานอนอยู่นี่
ปู่ดำ
ปู่ดำเหรอครับปู่
เออผู้ดำอืม
อืมพ่อพ่อมาพ่องูสองตัวเนาะ
คนคนดำดำเออซื้อดำ อืมแล้วก็ให้
โอ้
นี่เออองค์ดำ เพราะว่านั่นตะกี้นอนอยู่กุฏนี่เนาะ
ครับ
นั่นข่อยเปิดหน้าต่างนอน เปิดหน้าต่างนอนเนี่ย ไปหาข่อยนี่ขึ้นเทิงพุ่นละ แต่ว่าคนนี่ขึ้นเทิงแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก้มลงมาคุยกับข่อยข่อยก็เลยตกใจ
โอ้
มันสูงหลายข่อยก็
เห็นคนนี้เงื้อโยกข้อลงมาคุยน้ำปูอยู่ทั้งกกไม้นะ
ว่า เออเออแล้วคนยืนอยู่หันแต่ว่าสูงพุ่นวันนี้ย่ามสิคุยกับข่อยก็ก้มลงมา
ป้าดสูงจักเมตรปู
ห่วยสูงมันจะบ่ ห่วยยาว
ห้าเมตรได้ไหมครับปู่
ได้อยู่หาหกเมตรนี่นะ
ห้าหกเมตร
อืม
ป้า
เพราะมันเลยมันเลยหลังคาดิ
ดจนเด็ก เห็นหรือฝันค่ะปู
ฝัน
อืม
อืม
ตัวดำๆเลยบ่ค่ะ
เออ เออหลวงปู่ดำ
ปูดำ
เอือกแดงอยู่พุ่มแต่ว่ามาแล้วมันที่ไม่กู้สองตัวแลนมัน
สูงแปดศอกเลยเนาะ
ครับเนี่ยนะยังอยู่นั่นอยู่เลยครับปู่
เนี่ย แม่น
โอ้เห็นงู
มันจะขึ้นใหญ่โศกตัว
โอ้
มันใหญ่โศก
ไข่แน่
อืม
ปูบ่ใหญ่งูดุกเสียกเนาะปูเนาะ
เงี้ยก็จำนี่ละ
อืมปูเคยฝันว่า
เออ อืม
คนคล้ายๆคนแปดศอกกันเนาะปู
แม่คนโบราณ
คนโบราณสูงใหญ่
สูงใหญ่สูงสูงนั่นอย่างกันเนาะ
งามเว้านี่ได้ก้มหน้าลงคุยน้ำปูเลย
แม่น
เพิ่นบอกเลขแก่แก่บ่ค่ะ
บอกอยู่บอกเลขบอกอยู่
อุ้ยถือแม่นบ่ค่ะติ
แต่ว่าแต่ แม่นแต่ว่าข่อยเอาบ่เป็น
ป
แม่นบอกแล้ว
ูคือว่าเอาบ่เป็นบ่ซื้อบ่บอกไผคือจังได
บ่บอกผู้ใด
โอ
ฟังไว้ว่าแม่น
้
อืม
<laughs> บ่บ่เอานะเรื่องเรื่องก็บ่
ค่ะ
ให้ของทราบไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันบอกแม่น
อืม
เดี๋ยววันแรกมันจะไปหาข่อยอยู่เด้อ สิออกซ่องซ่องเจ็ดเด้อปู่เอ้ย
โอ้
ก็ถอดำเลย
โอ้ปู่ดำใช่ไหมครับ
อืมปู่ดำเอิกแดงๆบักใหญ่ดอก
โอ
ค่ะ
ค้นผู้นี้เอิกแดงใหญ่
ครับ
เออผู้ชายดำคือลือ
อืม
อืม วันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภกับปู่ดำ
มาขอโซ่ขอลาปู่ดำ
ครับ
แต่ว่าเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วว่าหันเห็นแล้ว
อืม
ไปแล้วขึ้นไปแล้วว่าหันไปแล้วแม่นแล้ว
นี่ครับยังอยู่นี่อยู่เลยครับปู่
งูยังง่อยอยู่เทิงอันหัวปู
ไป
นะ
หนังงู
เออนั่นละนี่หันละเนาะบ่ใช่ดอก
ค่ะ
จะสิบอกเขาตัว
อันนี้สิจุดธูปเอาบ่ปู่
บอก อืม
ตัว
ขอเพิ่นจุดธูป
ก็ถูกขอ
ออกเลขธูปเนาะปู่เนาะ
อืมไม่ได้ถูก
ตะกี้เพิ่นบอกถือสามตัวหรือสองตัวปู่เวลา
สองตัวก็ถือสามตัวถือนี่เขามันซ่องเขามันสายเนี่ยเรื่องบอกซ่องเขามันสาย
โอ
อ๋อผมว่าเฝ้าเป็น
้โถ
ง่ายเบิ่งกัน
ไม่เบิ้งเดียว
สองตัวก็ถือสามตัว
แต่ว่าคนออกบ่เป็น
อืม
คืออย่างเขานอนอยู่คนละ
ครับ
ยังไม่เท่านี้ไปบอกมุจัก เอาเด้อคนว่า
บอกตัวใดกับปู่
สามสองมันเดียยังสิบอกให้ฟัง
ฮะ
มันไม่เท่านี้ไปบอกมุจักเดียว
อืม
สามสอง
สาม
เออเพิ่นห้องใส่ข่อย มันจะจมจะจมไหลเอาจากได้เอารถสามสองอันคือข่อย
มื้อนี้ก็ อืม
บอกว่าเจ้าอยู่หันเลย
วันนี้ก็มาย้ำกันเนาะปู่
มาย้ำกัน
เอาจุดขอธูปเลขธูปเนาะปู่
ครับ
ดูบัน
เอาไป ไปรุ่นเลขธูปกันแบบนี้
งูมาเฝ้านะครับผม นะฮะเกิดเหตุการณ์
ได้ ผู้ดำเขาบอกเลยเด้อเด็ก
นี่นะครับผมขนลุกเลยนะฮะ งูมาเฝ้านะครับปู่บอกว่าถ้าเห็นงูแบบนี้
ตาม ไปสร้างวัดสร้างว่าอยู่
จะถูกเลขใช่ไหมครับปู่
แมนแมน
โอ
มีโช้คมีลาภมี
ปู่ดำนะครับผม
ใจ
ขนลุกเลยครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
รุ่นเลขธูป
เอฟ ซี ครับผม
โชคโชคลาภ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สามตัวก็
งู
สามตัวสองตัวสองตัว
ไม่เลื้อยไปไหนเลยนะครับ ชะเง้อมองอืม
อันตรงเรียกคือยัง
อืม
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะ
อันผู้เพชรบอกกันสามสองกันคืออันนี้ถูกไปเด้อ
ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขกันครับจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ตัวเลขของปู่คือสามสองใช่ไหมครับปู่
ย้ำ ของปูดำปูขอโชคของเฮาเนาะ
แมน
ที่ปู่ชอบเป็นพิเศษเลยสามสอง
สามสองตัวเดียว
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขทูบว่าจะมีสามสองไหมนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
สถานีตุนะอเนเตวิตุมิเกเตภูมาจินตุเทวาจาราตุนาคา ทิทันตาทันติเกยังมุนิปจนังสาธโบเมตนันตุธัมมัสสวนะอโรยนันตา ธัมมัสสวนะกาโลยนันตาธัมมัสสวนะกาโลยนันตาอันเชิญเทพเท่าเรามาแล้ว เป็นภาษาบาลีแล้วว่าต้องแปลว่าต้องหยัง ออกมาโหลดสามตัวตรงๆเช
ออกนี่ลูกออกิออกอยู่ในถูก
ญลงมา ไหลจวดจวดลงมาสามตัว
ย้ำเนาะคันมีสามสองนี่
ห่วย
คือเลขออกเบิ้งก็ตัวเก่าด้วยสาธุ
เน้นคักเนาะปู
มันมีสามสองนี่งานเขาในห้อง
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นตัวเลขกัน
มัน มันอยู่บ่หันอยู่ไทยเนาะ
แต่ว่าสามหนึ่งวิ่งได้สามสามล่างสามบนวิ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขันแม่น
ครับจะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ได้เลยเด้อสี่สามสอง
นะครับ
จะนาทีกันแม่น
เอาคนเกี่ยวกันตัวเดียวกันเลย
จะมีสามสองไหมนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ปู่ดำนะครับผมภูมิปู่ดำนะครับ
เป็นคนนี้เหรอ
ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขภูมิปู่ดำกันนะครับผม
นอน ลงมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่แม่นี่
หันหัวลงมาหาเฮานี่
นี่ งาม
ตัวเลขนะครับปู่ดำนะฮะ
เลขเบิกทรัพย์คักคักเลยศูนย์หานี่จัด้แล้วจัดอีกซื้อแล้วซื้ออีก
ศูนย์ห้า โอ
รวยบาทนี้ล่ะพี่น้อง
ครับศูนย์ห้านะฮะถ้าเป็นหนึ่งอีกโอ้โหคักเลยนะถ้าเป็นหนึ่งนะ
โอ้ เข่าของข่อยสามตัวเลยแหละ
เดี๋ยวมันลุ้นกัน ครับ มันลุ้นกันตัวที่สามนะครับผมภูมิปู่ดำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับผม
ค่ะได้แล้วตัวสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเอาเด้อศูนย์ห้าหกหรือว่ากับศูนย์ห้าห้าบัดนี้
ครับ ศูนย์ห้า ห้าหรือศูนย์ห้าหกนี่แหละครับผม
ค่ะศูนย์ห้าห้าหรือว่าศูนย์ห้าหกนี่เบิ่งกันหลายๆคน
อืม
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ศูนย์ห้าห้าหรือศูนย์ห้าหกนะครับ
ขยายเบิ่งตัว
ใช่ละ อืมตัวใดละปู
นี่ มันคือ
ศูนย์ห้าห้า
อ่าคือเป็นกันมันหัวก็คือคือหัวเงา
ศูนย์ห้าห้าเนาะ
หัว
ศูนย์ห้าห้าครับ
หัวคือคือหัวเงาแต่หัว
ศูนย์ห้าห้า มันเด็กหาตัวสุดท้ายมันสุดก่อนเนี่ยปู
นี่นะมันจะออกเรียกกัน ปลาได้มั้ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบลูกเจ็ด
อืม อืม
นี่เอาก่อนเอาก่อน
อืม
อ่ะพี่น้องเบิ่งดูบาทนี่
ศูนย์ห้าห้านะครับผม
จำนวนหนึ่งพันสองร้อยห้า
ศูนย์ห้าห้าหรือ
สรุปเป็น
สิบลูก
ศูนย์เอียงนี่
ศูนย์ห้าห้านะฮะ
เรียนที่ที่นี่แปดสองหุ่นบัดแปด
ศูนย์ห้าห้าที่แนวเนี่ย
ครับผมสรุปนะฮะก็คือศูนย์ห้าห้าหรือศูนย์ห้าหกนะครับ เอฟ ซี ครับผมจากประวัติที่ปู่เล่าให้ฟังก็คือปู่ดำนะฮะปู่ดำคือสูงประมาณหกเมตรนะฮะมาบอกปู่นะครับผมเป็นประจำเลยนะครับเนาะครับวันนี้ปู่ก็เมตตาทางช่องนะฮะ มาจุดธูปนะครับผมขอปู่ดำให้เลยนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะหลวงปู่นะครับผมที่ เสียสละเวลานะครับผมมา บอกแนวทางนะครับที่ใต้ต้นโพต้นนี้นะฮะ ครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเกิดเหตุการณ์ประหลาดคือ มีงูสองตัวนะฮะมาวนเวียนอยู่ที่ใต้ต้นโพนี้นะครับผม ตอนที่เราจะจุดธูปนะครับสรุปตัวเลขก็คือศูนย์ห้าห้ากับศูนย์ห้าหกนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ